โรงเรียน เอาไว้สุดท้ายดีกว่าของสำโรงเลยครับ สำโรงไว้สุดท้ายครับวัดโปร่งเจริญครับ โรงเรียนบ้าน ทุ่งสองหงสาครับ โรงเรียนวัด โรงเรียนบ้าน โรงเรียนวัดหัวกระสัง นะครับ โรงเรียนวัดหัวกระสังครับ นะฮะ โรงเรียนบ้านเขาหินซ้อนครับ โรงเรียนบ้านทุ่งสายครับ โกแก้ววงพระจันทร์ครับ ตามด้วยโรงเรียน บ้านหนองขาอย่างครับ โรงเรียนบ้านท่ากรอยตามมาเลยครับ เรียนวัดหนองไม้แก่นครับ ตารามครับ โรงเรียน วัดหนองเค็กครับ เรียนบ้านหนองประโยชน์ครับ เป็นวัดพานพูดนะครับตามต่อมานะครับ บ้านหนองข้อครับ และรายการนี้ตามด้วยโรงเรียน วัดหัวสำโรงครับ ต่อไปจะเป็นการมอบเกียรติบัตรให้กับโรงเรียนขนาดเล็ก ที่มีวิธีการปฏิบัติเป็นเลิศนะครับในปี 2557 มีทั้งระดับชาติและก็ระดับเขตพื้นที่ ขอชี้แจงรายละเอียดดังนี้นะครับว่า ในระดับเขตพื้นที่มีด้วยกันทั้งหมด 6 โรงเรียนนะครับและได้รับเสนอ ตัวได้รับคัดเลือกนะครับให้ไปทำการแข่งขันโรงเรียนที่มีผลงานดีเด่นในระดับภูมิภาค 2 โรงเรียน คือโรงเรียนวัดบางตลาดและโรงเรียนวัดสามร่มนะครับโรงเรียนที่ได้รับคัดเลือกในระดับชาตินะครับแล้วก็จะนำไปจัดเทศกาลในวันมหกรรมการศึกษานะครับที่เมืองทองธานี ได้แก่โรงเรียนวัดบางตลาดณโอกาสนี้ขอเรียนเชิญโรงเรียนวัดบางตลาดชาติและก็ระดับภูมิภาคนะครับเรียนเชิญครับ ระดับเขตพื้นที่นะครับโรงเรียนวัดสามร่มครับ ตามด้วยโรงเรียนวัดทางข้ามน้อยครับ โรงเรียนพระราชทานอยู่นะครับตัวแทนรับขอบพระคุณครับ และโรงเรียน ก็จะเชิญท่านผอ.อยู่ก่อนนะครับ ยังมีการช่วยเหลือนักเรียนที่ประสบภัยร้ายแรงด้วยโรงเรียนจำปานะครับนักเรียนอนุบาลโรงเรียนวัดหนองบัวอำเภอพนมสารคามได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ได้รับบาดเจ็บนะครับในวันที่ 9 มีนาคม ขณะนี้ได้รับเงินสนับสนุนในการบริจาคจำนวนเงิน 3,230 บาทขอเรียนเชิญ ผู้บริหาร รับด้วยครับ นะ ฮะ นะครับ นอกจาก นะฮะ ตามนี้นะครับ จากเด็กหญิงวิภาวดีแซ่ตั้งนักเรียนชั้นป .2 และเด็กชายชนะพลพันพานิชนักเรียนชั้นอนุบาล1นะครับขอเรียนเชิญผู้บริหารโรงเรียนวัดเขาหินซ้อนนะครับ ได้แก่ ชีวิต1รายได้รับบาดเจ็บ2ราย นักเรียนเสียชีวิตได้แก่เด็กชายเฉลียวคำฝึกฝนนักเรียนชั้นป .3 นะครับ หมดแล้วนะครับ ข้อมูล นะครับ
วันนี้มาถึงบางคล้าได้